สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ในช่องพลายหนุ่มเสกนะคะ
ครับ โอ้ย พรรษาไปไหนแล้วนั่น พรรษาหนีแล้ว พรรษาหนีแล้ว
มา มาแล้ว ตกใจเสียงตับ
<laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว น้องฟิล์มพาพรรษามาทำอะไรอยู่แถวนี้
ก็พามาหาปู่นีค่ะ แล้ว
โอ้ มาหาพ่อใหญ่คำมี ตา ไม่ใช่ปู่หรอก ตา
มาเดินเล่นค่ะ
อ๋อ มาเดินเล่น โอ้โห วันนี้มาสองคนเลยวะนี่
มากับคุณพ่อค่ะ
โอ้ นึกว่ามาสองคน นึกว่ามาสองตัว <laughs> สาเอ้ย สา สาจ๋า สวัสดีจ้ากันแล้ว สวัสดีจ้ากันแล้ว ไหนทำเป็นไหม จ้าก่อน ไหนจ้าก่อน ไหนจ้าก่อน อู้ ทำอะไรไม่เป็นเลยนี่ ไหนจ้ากันแล้ว
ฝึกให้ใหม่แล้ว
โอ้ <laughs> โอ้
ฟิล์มยังไม่ทำอะไรแล้วนี่
อ่ะ
ไปไปไป
อ่ะ
เสียง เสียง
ดูสิ บริวาร บริวาร เออ บริวารพรรษาเยอะมากเลยครับนี่ ดูสิ
จนไม่ทำอะไรเป็นแล้วนี่ มา วันนี้สวยกันแล้วมา
เต็มไปหมดเลยนี่ ดูสิ ดูสิ
มานี่ มานี่ อ่ะ สู้จ้า สู้จ้าก่อน
ไหนดิจ้าสวยๆ ก่อนเร็ว
จ้าก่อนได้สวย
สวยๆ สวยๆ โอ้ สวยมากครับ
ฉี่แตกเลย
สวย สวยจนฉี่แตก <laughs> สวยมากเลย โอ้โห เพิ่งเห็นวันดีสวยก็วันนี้นี่แหละ
ฉี่แตกเลยให้วันดี
อ่ะฮะ
ฉี่แตกเลย
อ่ะฮะ ไปพี่ฟิล์มไปขึ้นรถไปกับบ้านกับตานะ ให้พี่ฟิล์มไปบ้านกับตาไหม ให้ไปไหม พี่ฟิล์มไปแล้วเว้ย โอ้โห
ยอมไหม
โอ้โห โอ้ย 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 <laughs> กลัวพี่ฟิล์มขึ้นรถ กลัวพี่ฟิล์มขึ้นรถ อือฮึ อือฮึ ให้ไปด้วยหรอก ไม่ให้ไปด้วยหรอก เฮ้ย เฮ้ย จะไปไหนอีกนั่น โอ้ย จะไปขึ้นซาเล้ง อือฮึ เฮ้ย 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 พี่ฟิล์มขึ้นรถแล้วเว้ย เฮ้ย พี่ฟิล์มขึ้นรถแล้วเว้ย โอ้ จับพี่ฟิล์มไว้แล้ว ไม่ให้พี่ฟิล์มไป อือฮึ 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 โอ้ เฮ้ย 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 พรรษามาทำอะไร มาเยี่ยมคุณตาคำมีใช่ไหม โอ้ ไหนได้อะไรมาฝากพ่อใหญ่คำมีบ้างนี่ฮะ
ได้คะแนนค่ะ
โอ้ ได้คะแนนมาฝากด้วย โอ้โห จากผู้ใหญ่ใจดี ค่ะ อือหือ ดูสินี่ ดูสิ เอ้า พรรษาทำอะไรแล้วนั่น เฮ้ย เฮ้ย พรรษาจะชนเหรอ เฮ้ย จะดันเหรอ เฮ้ย อ่ะฮะ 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 โอ้โห โอ้โห
ขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ย พี่ฟิล์มไปแล้ว พี่ฟิล์มไปแล้ว เฮ้ย พี่ฟิล์มไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า พี่ฟิล์มหนีแล้ว พี่ฟิล์มหนีพรรษาแล้ว ไหนพี่ฟิล์มขึ้นขี่หลังไหมนี่ ฮะ
ระวัง
เฮ้ย เฮ้ย จะขึ้นซาเล้ง ขึ้นไหมซาเล้ง
รับพี่พิมพ์ลงมาเร็ว
ไป ไปพรรษากลับบ้านไป
รับพี่พิมพ์ลงมาเร็ว
เดี๋ยวตาจะไปเยี่ยมพ่อใหญ่คำมี
ขอบคุณ FC ก่อน
ไหน ไหน
ไหนแล้ว
ไหน มาดิจ้า จ้าก่อนเร็ว
เสียงหน่อย
มานี่ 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 มานี่
จ้าก่อน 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 จ้าก่อน
เสียงหน่อย
ขอบคุณจ้าสวยๆ คุกเข่าด้วย สวย ขอบคุณ สวย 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 คุกเข่า สวย ขอบคุณ สวยๆ เออ
ไป กลับบ้านนะ ไป กลับบ้าน เดี๋ยวพี่ฟิล์มพากลับบ้าน เดินกลับบ้านเลย
มาหาใหม่ปะเร็ว
เดี๋ยวค่อยมาวะ มันใหม่ วันหลังค่อยมาใหม่ ไป บ๊ายบาย นั่น ไปแล้ว พรรษากลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวตาก็จะกลับบ้านเหมือนกันแหละ ไปมืดทุกวันเลย วันนี้จะไปแต่วันๆ หน่อย นี่ มาดูพ่อใหญ่คำมีนะครับ อาหารการกินเพียบ เป็นไงคุณปู่
สบายดี
จะหายแล้วเนาะ
ใกล้หายแล้ว
ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วเนาะ
ก็จะได้กลับบ้านแล้ว
แต่ยังไม่มีบ้าน ยังไม่รู้เลยครับว่าบ้านอยู่ตรงไหน
บ้านอยู่ไหนไม่รู้ จะได้ออกจากโรงพยาบาล
จะได้ออกจากบ้าน จะได้ออกจากโรงพยาบาล แต่จากบ้านนี่ <laughs> ยังไม่มีบ้านอยู่นะครับ
ไม่มีที่พักอาศัยเลย
ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน <laughs> นี่ครับ เปิดมาดูพ่อใหญ่คำมี โอ้ กินอาหาร กินหญ้านะครับ นี่ อร่อยอร่อย ตัวใหญ่มากครับ โอ้โห บึกบึน ครับ ยังไงก็สำหรับ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ พ่อใหญ่คำมีนะครับ พ่อ ตอนนี้นะครับ อาการก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับ ก็คิดว่าคงไม่อีกกี่วันนะครับ ก็คงจะได้กลับนะครับ เนี่ย ช้างงาเดียวนะครับ นี่มีอยู่ เมื่อก่อนก็มีสองอยู่นะครับ ดู โอ้โห หัวกว้างใหญ่ แล้วก็จมูกโด่งนะครับ กล้ามขาใหญ่นะครับ นี่ครับ พ่อใหญ่คำมี อาการดีขึ้นมากแล้วนะครับ กินหญ้า แล้วก็ระบบขับถ่ายก็ปกติแล้วครับตอนนี้ แต่คุณหมอก็ยังให้รอดูอาการก่อนนะครับ ต้องดูอาการไปเรื่อยๆ ก่อน สัก สัก 2-3 วัน หรือก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าคุณหมอจะต้องมาเช็คอาการทุกวันนะครับ มาดูอาการให้ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นใช่ไหมครับคุณปู่
ใช่เช้าเย็นประมาณ 10 โมงหมอก็จะมาเช็ค
ครับ
ให้ยา มาล้างแผล
โอ้แผลตรงงาที่หลุดใช่ไหมครับ
ตรงงาที่เน่าเสียหลุดไปก็หมอมาทำให้ช่วงเช้าประมาณ
ครับ
10 โมง
ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นเยอะแล้วเนาะ
ดีขึ้นเยอะ
ทั้งควานทั้งช้างเนาะ
ทั้งช้างก็
ก็ได้รับกำลังใจจากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ก็ดูแล ก็ส่งคะแนนมาให้เกือบทุกวันนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับ แทน ปู่ด้วยนะครับ ที่ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เมตตานะครับ ให้ที่ได้ส่งคะแนนมาเพื่อ เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ได้ใช้สอยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ ยังไม่มีที่อยู่นะครับ ยังไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ช้างหายออกจากโรงพยาบาลแล้ว <laughs> ควานนี่ยัง แล้วว่าจะไปดูที่วัดไปหรือยังครับ
ยังไม่ได้ไป ถามหลวงพ่อเลย
อ๋อถ้ามีเวลาก็แวะไปถามหลวงพ่อ
ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่ออนุญาตไหมถ้าหลวงพ่ออนุญาตก็คงจะเป็น
ครับ
ขอพักอาศัยที่วัดไปก่อน
ครับ ช่วงนี้ก็ยังว่าแหล้วเนาะ
ก่อนที่จะหาที่พักได้ก็คงอาศัยวัดพลางๆก่อน
<laughs> เพราะว่าถ้าจะไปอยู่ที่บ้านเราก็ไปได้นะครับ แต่มันก็เกี่ยวกับเรื่องสถานที่นี่แหละ เรื่อง
ที่อยู่บ้านเหมือน โอ้ไม่สะดวก
ครับ
ไปมา
ถ้าอยู่นี่มันก็ยังโอเคอยู่เนาะ
ก็ยังพอมี
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีช่วยดูแล
ครับ
ให้กำลังใจ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับช้างค่ะคุณยาย
ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ได้เมตตานะครับ แล้วก็ ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือนะครับ ทุกด้านนะครับที่ ปู่นี่ของเราได้รับนะครับ ยังไงก็ ขอให้ พ่อพ่อแม่แม่นะครับ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ เมตตาคุณปู่นะครับ ก็ขอให้ พระครูประกรรมนะครับ ที่ชาวช้างเคารพนับถือนะครับ จงดลบันดาลประทานพรนะครับ ให้พ่อพ่อแม่แม่นะครับ พี่ๆน้องๆ FC นะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ